ธนิต สุวณิชนะครับ ชื่อเล่นชื่อต่อครับผม จุดเริ่มต้นมาจากที่บ้านเป็นบริษัทท่องเที่ยวนะครับ แล้วก็พอเรามีโอกาสได้เจอคนจากต่างจังหวัดเยอะขึ้น ก็ชอบมีแต่คนพูดว่า เฮ้ยเชียงใหม่อะร้านกาแฟที่อร่อย ร้านจะไม่สวย ร้านสวยกาแฟก็จะไม่อร่อย แต่มันไม่ค่อยมีร้านไหนที่ ร้านสวยและกาแฟอร่อยอยู่ด้วยกันนะครับ แล้วก็เราก็รู้สึกว่าเออมันก็เป็นจุดหนึ่งที่มันเห็นโอกาสเนี่ยครับ ประกอบกับตอนนั้นเราเปิดโรติกูด้วยอย่างเงี้ยครับ เราก็รู้สึกว่าเออกาแฟมันคนนิยมกินกันเยอะขึ้น เริ่มจะมีคนถามหาเรื่องกาแฟเยอะขึ้น นั่นคือจุดเริ่มต้นของการเปิดธุรกิจกาแฟใช่ครับ เปิดโรติกูได้สัก ห้า ปี หก ปีมั้งเราเริ่มมันก็เริ่มอยู่ตัวละ เราก็เลยเกิดความรู้สึกที่อยากลองหาธุรกิจอื่นดูบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เลยตัดสินใจเริ่มเปิดบาริโซขึ้น ซึ่งบาริโซเราก็เปิดตอนนี้ก็มี เจ็ด สาขานะครับ ในขณะที่เปิดบาริโซเราก็เกิดความรู้สึกอยากลองเปิดอะไรแหวกแนวบ้าง เราก็เลย มาลองเปิด Transit Number แปด ดู ซึ่ง Transit ก็จะเน้นแนวถ่ายรูปส่วนหนึ่งนะครับ รวมกับเครื่องดื่มที่มันไม่เหมือนกับบาริโซคอนเซ็ปต์จริงๆต้องบอกว่าบาริโซคอนเซ็ปต์คือมินิมอลนะครับ อันนี้คือคอนเซ็ปต์ที่ค่อนข้างชัดเจน เราจะเน้นความเป็นมินิมอลที่ไม่ได้แต่งร้านให้มันเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ คอนเซปต์ของแต่ละที่ก็จะแตกต่างกันไปนะครับ ขึ้นอยู่กับว่า location มันเป็นยังไง ถ้าสาขานิมมานเหมินซอยเก้าก็จะดู modern หน่อย ถ้าปิงริเวอร์สาขาที่ปิงแม่น้ำปิงก็จะดูมีความเป็นธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ใช้แนวสัจจวัสดุที่มันเป็นพื้นผิวจริง แต่ถ้าเป็นสถานีรถไฟก็จะเป็นเหล็กสีเทา สีดำ เน้นให้มันดูเป็นมีความเป็นโรงงาน หรือว่าสถานีรถไฟเก่าๆ ส่วน Transit เราก็จะเน้นให้มัน drop ลงมานิดนึงในเรื่องของกาแฟ แต่มันเน้นเรื่องเครื่องดื่มหรือว่าบรรยากาศร้านมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ Transit Number แปด นะครับ เป็น dirty ชนิดหนึ่ง แต่เน้นความหอมของนมเป็นหลัก แล้วก็มีพวก Prepare for Landing ก็คือเป็นเมนูที่กาแฟผสมพวก เครื่องน้ำส้มอะไรอย่างเงี้ยครับ ขนมเราก็จะมีตัว Broken Brownie เป็นอะไรพวกนี้แล้วครับ Oreo Cheesecake ที่เราทำออกมา ใช่ครับ ที่มันจะไม่เหมือนที่ไหน Transit เราจะอยู่ ทางเข้ากองบิน สี่สิบเอ็ด นะครับ มันจะค่อนข้างอยู่ในซอยนิดนึง ก็คือถ้าขับมาจากนิมมานเหมิน พอผ่านสี่แยกปุ๊บ เจอซอยเลี้ยวขวาก่อนเข้าทางกองบิน สี่สิบเอ็ด ตรงมาอย่างเดียวแล้วก็เจอทางตันเนี่ยครับ